เอาทานแตกกับทานแตกเนาะ
อ่ะพี่น้องกินได้ย่าง
อันนี้คือก่อไฟ
โอ้
ก่อไฟ คลีนหมากระทุหมูกระทะ หมูกระทะค่ะมัน เป็นคือจังฝนสิตกนี่เนาะมึงเนี่ย
มาแล้ว
คึมๆไหม คึมๆจังฝนสิตกนี่ ฟ้าเหลื่อมบ่นี่ฮะ
คนรีบนะ
จังมาค่ะมันคือเป็นคือจังฟ้าเหลื่อม
คนที่ยังมันข้างอ่ะนะ
ๆดอก
มาเนี่ยมันเป็นเม็ดๆใส่กระปุกแหม
ดอกอันนั้น โอ้โอ้โอ้
เอา แตกคุณก็ตับ
ก่อไฟแบบ อันนี้เลย แบบ 5G มาต้องมาดังยาก เอาพอแล้ว
มาครับพี่น้องกินเนื้อย่างมื้อนี้กิน
ใช่เลย
กัก
กูจะกูจะกูกู
ได้เอามา
ใช่
ก่อน
เอายังนี่เดี๋ยวฟ้าสบายในห้องกันนะ
ไม่ต้องห้องหรอก กัง เอามาไหมไม่ พ่อไหม
เอาบอกกินอะไร
นี่บอกเอา
บอยบอกกินอะไรสิกินอันนี้
เอา พ่อกินเนาะ
เอากินน้ำกัน
เอามาไหมให้พ่อไหม มาเลย แต่มันเด
เอาไปสิไปลูกกันอยู่กับพ่อ
โมเมนเทใส่น้ำกันเบิดละมั้งคนๆมั้งกันนะ
อย่าว่าถอหรือหัวมันให้อีกก็สิลืมโพด
เออ
กัง
ลืมส่วนสุยางสิ
เอาโอ้ยยังไงเอาไปขึ้นไหม เรียบร้อยเลย
อิหยัง
มันก็มีแบบ กัง
เอาสองสามสั้นเลย สองสั้นสามสั้น
มีแต่กัง
กังมีอยู่สามตัว
เรื่องนี้เอง
อันนั้นทองปลาแซลมอน
โอ้ย บานมันเลย อันนี้อะไร
ย่างเซโลสามสั้นย่างเซมันแบบนี้หรอ
มันบ่เห็นนี่ล่ะ
ตาบอดบอดว่าแหละ อันนั้นมันผืดแน่
จ้าเดี๋ยวแม่ทำให้
โอ้ย ศูนย์เลย เอาอย่าหากันนะ
พูดถึงจะพูดยิบเขา
น้ำจิ้มก็ลืมหายแล้วยังลืมมันอีกอยู่วะ
พูดตามตรง
นี่โมเมนต์
ปลา
เอาโลสามสั้นใส่หมดแล้ว
โอ้ย บ่มีบ่มี
ขาดที่แกนขาดซะเนาะ ไม่บอกนะว่าห้อง
เอาสามสั้นใส่ก่อน
ต้องต้ม
สามสั้นใส่
เอาสามท่านใส่ก่อนไหมเอ๋จะเพิ่งต้ม
บ่มี
มันคืออยากเห็นไหม
ใส่มันก็ใส่โลดอ่ะที่ช่วยอยู่ไหนนั่นเดียวเออ
นั่นเห็นไหมไอ้ล่ะนั่นน่ะ บอก คือบอกไว้เลยนะ
คิดเป็นนิ่งเอ้า ให้มันเต็ม
เกี่ยวผักใส่
เอาผักใส่ เอายังไม่ญาติน้ำกันอยู่ดินี่ โอ้ยเนาะ ผู้นึงขีบอยู่ไว้ไหนไม่ญาติน้ำกันอยู่
วุ่นวายเนาะ
เอา
มันไหลลงเหรอเอง
ตุลุยตุลุย
โอ้ยกินใหญ่
เนาะโอ้ยซื้อมากินดียากกว่านี่ แม่แต่เคี่ยวมาไกลก็ไม่ยากกันอยู่ไว้เลย
เป็นหมูคือบ่
เจ้าอยากกินอะไรอยากโกโก้
เป็นหมากระทุ
มันบ่มีหมองใส่แล้ว
มันไหลเนาะใส่มันเหรอเป็นบ่นี่
บ่มี
สตอรี่ไว้
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวแม่ใส่ผักก็มันจะสวยงาม
แป๊บ
อย่าฝ่าวใส่ผัก
แป๊บแป๊บแป๊บ
แม่จะถ่ายรูปนะ
แป๊บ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 กล้องอันนี้สวยกว่าว่ะ
ก็ยังฝนดินเนาะ
จะเอากลับไปสำเร็จอยู่
บ่คือจังฝนลิ้น
บรรยากาศ หน้าร้านครับพี่น้อง
เออ
มาได้กินมากันพี่
ขึ้นว่าเส้นกันนะสิบ่ได้ค่ะ
มันบ่ได้
แม่น
เฮ้ย
บ่เห็นไหม
สมพ่อกันว่ามันถือ
มึงนี่บ่เห็นอยู่ดีอ่ะ
อย่างนี้
หลังข้างๆถือกูนี่
มีบ่เอง
ว่า
เสร็จบ่มีติโอ้
แม่นน่ะเส้นก็บ่ได้
เสร็จมา
แล้วไกลมาสมทบเลย หากินหมูกระทะ แมน
ได้อีหยังนั่นแล้วมาดูผู้มาหน่อยได้ยัง เออเสียด้วยนี่ บอก ไป
โอ้เป็นกระแสได้บัด
ไปเอาไปให้ตัวนึงไปโลนึง โอ้ย เอาไปเก็บดอกข้อไว้ได้โลนึงตัวใหญ่
เมื่อเขาบ่ค่ะ
เย้เย้ เอาเส้นมาไหมฮะไปเอาเส้นมาไป
มีบ่ค่ะบุญเสร็จมันมีไกลมีบ่
พอได้ได้นี่ นี่
ในการมี
นี่เนาะ เอาถุงนึง
เดี๋ยวพี่แอลก
จากบาทเฮา
ไม่ใส่ผัก กูบ่เศร้านี่บ่ค่ะเศร้าอีกแล้วติ
เจ้าเหรอ
เอาอะไรมา เอาขยะมาใส่พี่เอ
นี่เด้
เห็นไหมบางไปห้างเสร็จไปเกี่ยวยายไก่มานั่ง
เอาใช่ไหม
ต้องลุกไปมาใส่
โอ้โหผู้ดีนี่มันเจ้าหนึ่งเลยนะ
หวานไว้แต่พด เราเบียร์เยอะ
หลบไปเขาไปกินช่วง
ผักอร่อย
มันปูเลย
แอบ ปืน เบื้องนอกนะ พ่อกับแม่ไปกินขโมย
ไปกินอย่างข้าวม่วง
คือ
จะไปกินข้าวม่วง
ไปโลดแม่สิไปบ่เท่านั้นล่ะ
เอาน้อง
อืม พอใจ
โอ้ขาดของงาน
ไฟน่ะนี่บ่สเก็ตบ่
ไปเก็บระเบิด
มันก็เอามาสารนี่มาใส่กับเฮา
บ่มีเลย
นั่นผืนหน่อยกับจี้กับจอด
บ่ไปล้างบ่ไปล้าง ก่อนดูแลให้ดีนะผม
ก็ยังดอกซื้อไหม
ซื้อใหม่
ไม่เห็นสุดด้วยใส่กัน
บ่ลำขนาดยังมื้อนี่
ไม่รู้บ่ได้เบิ่งหยังเลยบ่เบิ่ง
เอาคือบ่ได้เมืองไปมึงสิบ่คือบ้านเฮาบ่
บ่เบิ่งป้าย
ลุยลุย อืม อืม
แต่อยู่อ่ะเป็นไง ให้ก็ไม่ดีปากเลย
อืม ครับ
หมูกระทะหลอดพอมีน้ำจิ้มดิ
แต่ละขวดซ้ำเอาไปใส่เบิด ต้องหาเขียน
แป๊กหนาวๆร้อนๆแล้วพอ คนมันไข่
บรรยากาศพ่อกระเทิน
ไปเก็บยังไง
ใช่ใช่เลย สุกแล้วบ่
มาพี่ ได้ยังไงเจ้า อ๋อ
น้ำซุปเขามีสำนันอีดีนะเบอร์ละ
อืม มาได้ไหม
โอ้ย
ไม่ก่อน
เจอน้ำเปล่าเนี่ยที่ใส่กับผงชูรส
นี่เด้น้ำมีโซโล่ป่ะ
ได้
น้ำมันใช่สิมีแค่นั้นตันอยู่
อันนี้จะเจอก้อนนี้
มันเลือกอะนะถ้าอยากมันได้น้ำหลายนะแอมก็ น้ำเปล่าผสมรสดีละได้รอด
อ่า
บ่มีธุระ
โอ้เจ็บแขว
โอ้ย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 
ทำไมไอ้กั้งเอาละวะ แต่ว่าตีงถึงยังสดอยู่แต่ว่า
มันไม่ใช่
เบิ่งแล้ว
มันไม่ใช่
โอ้ยสิมาหอด
เอาแบบนี้เต้าหู้เอาให้ลูกเลย
ตั้งแต่เช้า
น้องเพิ่งใส่เมื่อกี้
อะไรกินกั้งสดเด้อดินแดนต้องเป็นจังหวัดตราด
อืม
เดี๋ยวจะไปนอน
ลุงหอยอยู่
ตราด
เออจะไปเดี๋ยวลงไปนอน
กั้งก็ได้เพราะกั้ง เอามาใส่อีกอะไรนึงมาใส่อีกขวดนึง วันนี้ได้ไข่ปิ้งกับหมูสะเต๊ะให้ชายกิน
โอ้ยแย่หนักเลย
แล้วโดดไม่ทัน
มีหมกใจบ่คะ
ไปตูน้ำห้อนให้แล้ว
เลิกมาแล้ว เป่าสิเนาะ ไม่ให้คนมาเอาสิ
แล้วคนหมอคิวสิ
เอาไป
แล้วถาหอดดึกปันใดอ่ะ
เดี๋ยวเราเตรียมเลย
มันขึ้นนี่บอก
แต่ละหมื่นไหมนะ
จะก็สิบ่เด็กเด็กเลยเนาะ
เอาแจก
เดี๋ยวจะไปน้ำมาเปล่ามาโอ้โอ้
นี่เด้ใส่น้ำเปล่า
ผงชูรสของเฮา โอ้กับยังเกาะรสดี
รสดีเหรอ
ที่จริงบ่ต้องใส่รสดีเลยเนาะแต่น้ำเปล่าใช่ไหม
เมนเทใส่เลยเขามีน้ำนี้อยู่เด้เอาน้ำนี้เทใส่เลย
น้ำนัวมันอยู่นี่
ตัวดีก็ดี
มันแก่นกิน เนื้อย่างมันจะแซ่บ
แม่นั่งหนักเนาะ
เนาะตอนกินมันจะแซ่บจะแซ่บ
กินแล้วก็กินแบบ
กินได้หลายพร้อมนะจะแซ่บ
กินแม่นน่ะกินได้หลายก็อันนี้ไหม
อืม
เขาน่ะกินข้าวเดียวเขาก็อิ่มแล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยวเพิ่งเอาใส่เอาเห็ดหมองไว้ก่อน
เนาะ
พี่ว่ามันเดือดเถอะกินว่าเป็ด
เราก็จะบอกแกกินที่โกงบ่อย
พอดีใส่กันไก่ตัดข้างตัดข้างเนาะค่ะแม่นี่เนาะหันงัดแบบนี้ มันบ่มี โอ้ยมันบ่มีเนื้อเลยตัวนี้
โอ้
อันนี้มันก็สิ
เออนะครับเนี่ยพอมันดีจาง
บ่พอจังเลย
มันจาง
ตัดแล้วบ่นี่
ดึงเลยค่ะ
โอ้โอ้ดึงมัน
ดึงเลย
เอาไฟ
ดึงเลยดึงเลย
เอาที่อยากนอนแล้วนี่ จะได้กินอยู่บ่เฮา
ว่าละกินแล้วโอ้ว่าละกินอยู่อย่างนอนแล้ว
เออคือถ้ากินน้ำตาลน่ะสิฮู้เลยว่าเจ้าของน่ะอยากนอนน่ะนี่
นั่น ตับอ่อน
แม่น
บอกว่า
กิน
เดี๋ยวว่าบ่แม่นหมอนะว่า
ตับอ่อนบ่ เออถ้ายืนบ่แข็ง
มากินอัน
เมื่อกี้ไอ้มื้อนี้น่ะกินไอ้ว่านั่นนะ ลาสก้า
อยู่นอนเร็ว
แต่เต้าหู้คนสุกไปเนาะ
ยาซื้อมาแล้วยา
เต้าหู้คนจอย
ผมตับ
ก็มันขาดหยังไปจักอย่างหนึง ขาดตำบักหุ่งบ่มื้อนี้เออตำบักหุ่งบ่ถึง
โอ้ยังบ่ ยังบ่สุก ยังไม่สุกยังไม่สุก
จะได้ตำม่วงเนาะจักหน่อยนี่
ยังสิกินได้อีก
กินตำม่วงเด้อจักหน่อย
เวลาเออจะเที่ยวไปนะ
มาตาเจี๊ยบมา
มาพี่แก๊ป
มานั่งค่ะพี่เจ๊
แหมมาพี่
สิได้กินเส้นนี่ล่ะคือเบิ่งทรง
แบ่งเส้นน่ะสิย่างซอยมั้ย อุ้ยผักเขาลืมใส่ผักไม่น่าล่ะ
เอาคือบ่มีผัวสอนแต่คน
ว่าขาดอะไร เอาอยู่เอาอยู่
ซิวเนาะอิ่มแล้วเนาะ
<laughs>
ไปเลาะแบบ
โทรศัพท์มาไหม
เอาคือว่ากล่องกลางสองตัวคือหลายแท้
เอา
กลางสามตัว
ไม่รู้ดิปกติแม่งไม่รู้เลย
อะ ไอ้ผู้ขีด
เอาอย่ามานั่งตรงนี้
ไอ้ผู้ขีดเนาะ
นี่มานั่งข้างแม่นี่
มามามาไปเจี๊ยบมา
ร้านไหนเนี่ย
ตลาดนัดคำม่วงค่ะลองชิมดูว่ามันจะเป็นยังไง
คำม่วง อร่อยอยู่พี่
แต่ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะ
อร่อยแต่ไม่แถม เส้น
อิ่ม
แต่ไม่แถมเส้น
แต่ไม่แถมเส้นด้วยสิ
เขาให้น้ำจิ้ม
ไม่แถมน้ำจิ้ม
เขาลืมข้าว
เออ สรุปว่าซูชิ กับซูชิตามไทย
เอา เอาใส่นี่เนาะ
ตามเจ้าได้หลายอยู่เด้อ
เอาไหม
ไปตลาดนัดมั้ง
เออ
เอาว่าหนูบอกน้ำจิ้มเมื่อกี้นี่
กูหนูบอกพ่อ
เอาโอ้ยจะเป็นหยาดเนาะ ลูกที่เฮือนนี่คือหยาดเนี่ย
เออกินได้ลูกไม่เผ็ดหรอกหนูเก่ง
มันไม่เผ็ดถ้าพี่จิ้มสำเร็จอ่ะ
เย็นแล้วตัวเย็นแล้ว
พ่อ
ไม่เอามาให้แม่กินไหมไม่ชอบมันนะไม่ต้องกินกันนะ
เอาวันใหม่เล่นน่ะ
ไป
อืม อันนั้นเพิ่นสุกแล้วบ่
เนี่ยลงไปแล้ว
เต้าหู้เต้าหี่เพิ่น
โอเคเราเสียงลงหน่อย
นี่ไม่ได้แก้ตัวเลยนะ
หนูเปิดทำไมรู้ถ่ายอยู่นะนี่
อะไรพี่
นี่ไม่ได้แก้ตัวนะ
ไม่ได้แกะ
ผมก็ยังว่าถ้าจะแก้ ฮานอยสี่รอบเนาะ
โอ้นึกว่าอะไร
ฮานอยสี่รอบฮานอยนะ
นึกว่าแกอะไร
ซื้อที่ไหนอ่ะ
หมดแล้วปิดหมดแล้ว
ฮานอยอ่ะ
ฮานอยทุกวันมีทุกวัน
ถ้ามีทุกวันมีทุกชั่วโมงยิ่งดีอ่ะ
โอ้ยอะไร
<laughs> มีทุกวัน
อันนั้นเราต้องเล่นในเว็บเท่านั้นนะ
ลูกชิ้น
ฮัลโหล
โอ้นั่นแหละกินแบบนั้นเลย
ซื้อได้ป่ะหนึ่งซื้อได้อ่ะฮานอย
ฮานอย
ปิดหมดแล้ว
ไม่ใช่แบบเช้ามาเขาเริ่มออกกี่โมง
5 โมง
ง่าย 5 โมง
5 โมงเช้าอ่ะ
ถึงทุ่มหนึ่ง
5 โมงถึงทุ่มหนึ่ง
5 โมงเช้า
ใช่ถ้าเป็นพวกเช้าเช้านะเป็นหุ้นนะไม่มีมีต้องไปแทงในเว็บต้องไปเล่นในเว็บ
กี่โมง
ไม่รู้ไม่เคยเล่น
5 โมง
แล้ววิ่งอ่ะ
เหมือนกัน
อยากจะทำเส้นได้ไหมเลย
ก็ยายขี่รถไอ้นั่นมาทุกวันนะ ขี่รถน้ำน่ะ
พอแล้วมั้งนี่ พอแล้วมั้ง
ขี่รถน้ำใครมาขายน้ำเหรอ
ไม่ขี่รถน้ำคันสีส้มๆอ่ะคันสีแดง
เดี๋ยวพอเนี่ยลูก
กรมชลประทานกรมไอ้
พอแล้วล่ะ
หัวเหลืองๆเห
นั่น
เฮ็ดลายแล้วล่ะ
รอ
มาแทงทุกวัน